ท่านผู้ชมครับเมื่อไหร่ฮะ ดอกเบี้ยที่ขึ้นกันโหดๆสูงๆแพงๆกันทั่วโลกของธนาคารกลางทั่วโลกรวมถึงแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงขาลง ก็มีคนประเมินแล้วนะครับ หวังว่าปีหน้าจะลงกันถึง 5 ครั้งด้วยกันสำหรับดอกเบี้ยที่ทรงพลังที่สุดของอเมริกาและทั่วโลกนะครับ สำหรับเรื่องราวของอัตราดอกเบี้ยตอนนี้มีการพูดถึงกันเยอะนะครับว่ามันน่าจะถึงช่วงของจังหวะที่เรามาคุยกันได้แล้วว่า ขาลงตรงไหนนะครับเริ่มเคาะได้แล้วยังและจะเริ่มกันสตาร์ทกันเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นชัดเจนนะครับเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่มีการออกมาคาดกันเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าขาลงของดอกเบี้ยเนี่ยมันน่าจะสะท้อนมาจากทางด้านของภาวะของเรียกว่าเศรษฐกิจของอเมริกาไปต่อไม่ได้ หรือมันเริ่มมีการชะลอตัวลงหนักหรือมันมีเรื่องของการว่างงานเริ่มเพิ่มสูงขึ้นและในที่สุดก็คือเงินเฟ้อเนี่ยนะครับตอนนี้ที่สูงๆเนี่ยกดเข้าเป้าได้ช้าเร็วแค่ไหนสัญญาณพวกนี้จะเป็นตัวบอกเท่านั้นครับว่าที่สุดแล้วดอกเบี้ยจะกลับมาลงเร็วแค่ไหนและจะเริ่มเมื่อไหร่นะฮะมีการประเมินกันชัดเจนจากหลายฝ่ายแล้วนะครับว่าตอนนี้แนวโน้มที่อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ทรงพลังที่สุดและมีอำนาจมากที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะจะลงมีความเป็นไปได้ว่าจะลงในปีหน้า 2024 ทีนี้จะลงในปีหน้าเนี่ยนะครับ ลงแบบไหนล่ะ ลงแบบลงแรงและเร็วเหมือนกับตอนขาขึ้นที่ขึ้นแรงและเร็วในรอบกว่า 40 ปีใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ คำตอบณขณะนี้ยังไม่ใช่นะว่าจะลงแรงหรือเร็วอย่างนั้นไหมเพราะว่าตอนนี้สัญญาณของเงินเฟ้อที่เคยขึ้นไปสูงสุดในรอบกว่า 40 ปี 9.1% ของอเมริกาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 3.7% คือมันลงมาได้แล้วนะประมาณกว่า 2 เท่าแต่มันก็ยังสูงกว่าเป้าหมายของ แบงก์ชาติอเมริกาอยู่ถึงประมาณเกือบ 2 เท่า เพราะฉะนั้นการลงแรงและเร็วยังไม่น่าเป็นไปได้เพราะมันมีสัญญาณเงินเฟ้อค่อยๆทยอยตัวลงนะฮะทีนี้ถ้าสมมติไม่ลงแรงและเร็วจะลงแบบไหนลงแบบค่อยเป็นค่อยไปม้วนเดียวหรือลงแบบค่อยเป็นพักค่อยไปพักอย่างนี้เหมือนต้นนึกออกไหมฮะเพราะตอนนี้มันมีการพักดอกเบี้ยมา3รอบติดแล้วและเดี๋ยวการประชุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงของธันวาคมเดือนหน้าช่วงกลางเดือนนี้นะฮะ ถ้าพักอีกก็เป็นครั้งที่4นะฮะทำให้ทุกคนเชื่อว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันจอดนิ่งแล้วไงนะฮะและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเชื่อว่าจุดสูงสุดของดอกเบี้ยน่าจะผ่านไปแล้วเมื่อ3ครั้งที่ผ่านมา ทีนี้ทุกคนก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปกติการลงของดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐจะลงแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ คำว่า gradual adjustment หรือค่อยเป็นค่อยไปของแบงก์ชาติอเมริกาเนี่ยทุกครั้งจะฟันธงได้เลยว่าเป็นการลงแบบครั้งละสลึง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  ผู้ที่อยู่ในวงการที่เชี่ยวชาญกันนะครับของตอนนี้เขาเริ่มวิเคราะห์กันแล้วครับว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐจะลงดอกเบี้ยในปีหน้าน่าจะลงแบบค่อยเป็นค่อยไปและมีถึง5ครั้งติดต่อกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าลงทีละสลึง5ครั้งนะฮะก็จะเท่ากับว่าเป็นยังไงฮะ จะมีการลงอัตราดอกเบี้ยประมาณ 1.75% ถึง 2% ในปีหน้าภายในเฉลี่ยกันประมาณ5ครั้งเกิดขึ้นนะฮะถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นนะครับแม้แต่ทางด้านของหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ สภาเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เคยอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนนี้มีชื่อว่านาย ลาวอกนาเนี่ยนะฮะเขายังบอกเลยนะครับว่ามีความเป็นไปได้ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลงดอกเบี้ยในปีหน้าถึง 2% นะครับ ภายในปีหน้าแล้วก็ 2% ในปีถัดไปแสดงว่ามันต้องใช้เวลาถึง2ปีในการดึงดอกเบี้ยกลับเข้าสู่ภาวะที่เป็นปกติถูกไหมครับทีนี้ อีกคนหนึ่งที่มองเนี่ยนะฮะก็คือนายบิลเอ็กแมนซึ่งเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็นักลงทุนและยังเป็นผู้บริหารจัดการกองทุน hedge fund ชื่อดังที่มีชื่อว่า Pershing Square นะครับกองทุนประกันความเสี่ยงของนายบิลเอ็กแมนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยนะครับต้องดูแลทรัพย์สินถึง 600,000 กว่าล้านบาททั่วโลกเลยนะครับเขามองอย่างนี้ใช่เขามองว่าดอกเบี้ยลงแน่ปีหน้าแต่ในส่วนใหญ่ทุกคนจะมองว่าดอกเบี้ยอเมริกาจะสตาร์ทลงครั้งแรกพฤษภาคมและไล่ไปนะประมาณ5ครั้งจนถึงสิ้นปีหน้าแต่บิลเอ็กแมนมองแปลกเลยฮะบอกว่าลงเหมือนกันแต่เกิดขึ้นในไตรมาสที่1ของปีหน้าเลยคือมองเร็วเร็วเร็วกว่าชาวบ้านพูดง่ายๆนะครับถามว่าสิ่งที่ทำไมเขาถึงมองได้เร็วขนาดนั้นนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ สิ่งที่เขามองว่าทำไม แบงก์ชาติอเมริกาต้องรีบลงดอกเบี้ยได้เร็วและต้องรีบทำเร็ว เพราะเขาห่วงเรื่องของการที่เศรษฐกิจ อเมริกาจะชะลอตัวอย่างถึงขั้นปานกลางและลงแรงหรือลงหนัก เพราะฉะนั้นการตัดสินใจคือตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้เศรษฐกิจกระแทกแรงจึงจำเป็นต้องลงดอกเบี้ยเร็วตั้งแต่ช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ บิลเอ็กแมนยังมองนะครับว่าระหว่างการลงเพื่อให้เกิดภาวะแบบกระแทกช้าๆ นิ่มๆ soft landing กับการที่อยู่ดีอเมริกาจะต้องเจอกับภาวะที่แบบว่าปลดพนักงานแบบฉับพลันทันด่วนและเกิดภาวะว่างงานเนี่ยสูงอย่างก้าวกระโดดภายในไม่เกิน1เดือนขึ้นมาอันนี้คือการกระแทกแรงสิ่งเหล่านี้ก็คงจะไม่สามารถยอมรับกันได้ถูกไหมฮะแต่สิ่งที่ทุกคนก็พูดกันอย่างนี้นะครับมันจะต้องกลับมาอีกจุดหนึ่งก็คือว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับในไตรมาสที่3เป็นตัวเลขที่ปรับปรุงสุดท้ายแล้วคือการประกาศ GDP ของอเมริกาเขามีอย่างนี้เขาจะประกาศเบื้องต้นไปก่อนหรือล่วงหน้าไปก่อนซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังไม่นิ่งแต่มีความใกล้เคียงสูงเสร็จแล้วเขาจะประกาศตามมาอีกครั้งหนึ่งคือเป็นตัวเลขที่นิ่งสงบเรียบร้อยกรองเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่า เศรษฐกิจอเมริกาไตรมาส3โตกว่าที่คาดครับเขาคาดว่าจะโตแค่ 5% กลับกลายเป็นโตถึง 5.2% แล้วท่านผู้ชมคิดดูว่าการโตถึง 5.2% ทั้งที่ดอกเบี้ยอเมริกาตอนนี้สูงที่สุดในรอบ 22 ปี โอ้แสดงว่าการขึ้นดอกเบี้ยมา 11 ครั้งและสูงสุดในรอบ 2 ทศวรรษเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจอเมริกานี่ชะลอตัวลงเลยแม้แต่น้อย ไม่ได้ทำให้ต้นทุนในการดำเนินทางด้านเศรษฐกิจอเมริกาสูงไปกว่าที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ว่ามันจะไปทำให้เกิดการสะดุดหยุดลงของการทำธุรกิจของคนอเมริกัน นะฮะ เหลือเชื่อนะฮะเป็นยุคสมัยที่เหลือเชื่อมากๆเลยครับ ถ้าเป็นย้อนกลับไปเมื่ออาจจะ 20 ปีที่ผ่านมาถ้าขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดในรอบ 20 กว่าปีป่านนี้เราเจอภาวะ recession กันแทบจะทั้งโลกแล้วครับคือคนหยุดการใช้จ่ายหยุดกู้ยืม หนี้บานจ่ายหนี้อย่างเดียวแต่ปรากฏว่าในยุคนี้เป็นยุคอย่างที่ผมบอกไงว่าเมื่อโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีมาสภาวะวงจรเศรษฐกิจในแต่ละทศวรรษทศวรรษและแม้แต่ศตวรรษมันจะไม่เหมือนกันทุกครั้งเพราะในยุคนี้เป็นยุคที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพประสิทธิผลของการใช้เทคโนโลยีการว่าจ้างงานพฤติกรรมของการว่าจ้างงานและการที่เป็นพฤติกรรมของลูกจ้างในปัจจุบันตอนนี้ก็เปลี่ยนทัศนคติที่ไม่ได้อยากอยู่ทำงานกับบริษัทอีกยาวนานต่อไปทุกคนกลายเป็น gig economy หรือว่า gig labor force นะกลายเป็นแรงงานในยุคกิ๊ก ไม่ได้ไปเป็นกิ๊กกับชาวบ้านอะไรอย่างนี้นะฮะหมายถึงว่าเป็นยุคใหม่ที่แบบว่าทำงานเป็นอิสระ มีความเป็นส่วนตัวสูงเน้นความคล่องตัวสูงอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะไม่เหมือนในช่วง 20-30 ปีที่แล้วนะที่พนักงานต้องเข้าออฟฟิศตอกบัตรทุกอย่างต้องรายงานไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเว็บไซต์ไม่มีอีเมลทุกอย่างต้องส่งกันด้วยเครื่องพิมพ์ดีดอะไรก็แล้วแต่นี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้น การที่ GDP เมื่อคืนอเมริกาออกมายืนยันอย่างนี้ทำให้หลายคนก็ต้องกลับมาคิดอีกเหมือนกันครับว่าเอ๊ะ ถ้า GDP ยังไปขนาดนี้ต่อ แต่ถ้าเงินเฟ้อมันเกิดลงได้นะเพราะว่าเป้าของการดึงเงินเฟ้อของแบงก์ชาติมีอยู่จุดเดียวครับในการดึงดอกเบี้ยลงคือเอาเงินเฟ้อเป็นหลักเขาจะไม่สนใจแล้วครับว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวช้าหนักเบานั่นเป็นมุมที่จะเกิดขึ้นจากผลกระทบทางอ้อมของ ดอกเบี้ย แต่เขาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยตัวฉกาจตัวที่อันตรายที่สุดและแบงก์ชาติทุกแห่งทั่วโลกให้ความสำคัญกับเงินเฟ้อเป็นหลักมากกว่าภาวะการขยายตัวซบเซาหรือชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับดังนั้นเดี๋ยวจะดูกันครับว่าเขามองถูกไหมว่าได้เวลาแล้วที่ดอกเบี้ยอเมริกาจะลงถึง5ครั้งครั้งละสลึงสตาร์ทตั้งแต่พฤษภาคมหรือจะเป็นไปอย่างที่มหาเศรษฐี เจ้าของกองทุน hedge fund ที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลก 600,000 กว่าล้านบาทมองว่าลงเหมือนกันแต่จะลงแต่ไตรมาสที่1ของปีหน้าเป็นต้นไปลงเร็วเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นครับต้นทุนเศรษฐกิจโลกก็จะลดลงและช่วงต่างของอัตราดอกเบี้ยก็จะแคบลง เงินที่จะเกิดการไหลออกจากประเทศที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่าดอกเบี้ยของอเมริกาก็จะเริ่มชะลอตัวลงนะฮะแล้วก็มีผลกับอะไรครับอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละประเทศปลายทางเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐที่จะทำให้เงิน อัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละประเทศนั้นมีความสามารถในการแข่งขันค้าขายกับทั่วโลกได้อย่างยั่งยืนและมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่รอให้ท่านผู้ชมนั้นตอบคำถามผมมานะครับปีหน้านะฮะ67 ฟ้าใหม่แน่และเป็นฟ้าใหม่ที่จะตามไปด้วยค่าใช้จ่าย4อย่างเกิดขึ้นในประเทศไทย ขึ้นเงินเดือนข้าราชการ 10% ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไม่เกิน400 บาทจากปัจจุบันเฉลี่ย339 บาท ขึ้นเงินเดือนเอกชนไม่เกิน 5% ขึ้นค่าไฟ 17% จากมติกกพ.มีผลใน4เดือนแรกปีหน้า4ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ถามท่านผู้ชมครับว่ากระทบเศรษฐกิจไทยปีหน้าแย่ขึ้นหรือ แย่ลงหรือดีขึ้น <laughs> โทษทีครับนะ4ปัจจัยนี้กระทบเศรษฐกิจปีหน้านี้นะครับทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นหรือแย่ลงส่งมานะครับเป็นคำถามที่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ